จัตตาโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังสะตังครับสาธุ
สาธุสาธุสาธุนะคะ นี่ก็มา
เอาโศกมันเฮ่งเฮ่ง
ค่ะ
โดนมาเทื่อได้แล้วล่ะ อ่ามาหอดมาถึงแล้ว
ค่ะ
ก็เห็นอย่างอยู่เทิงรถ
เที่ยวว่าจะไปไปทุ่งหน้าเอาลงมาฝากปูเดียวะ
โอ้ เอาลงห่วยซะลอยน้ำ
เอาลงห้วยใส่ ที่เป็นคลองบ่
เออที่เป็นคลองน้ำปล่อยลงคลองน้ำ
บ่ ปล่อยลงคลองน้ำ
เออ
คลอง
ก็ต้องไปตรงหน้าดอก
คลองอยู่ใส่ละมีบ่นี่
อยู่ไสมีก็ปล่อยลงแล้ว
ปล่อยลงนะ
คลองใหญ่ๆ
บ่
เออปล่อยไหลน้ำน้ำเลย
ปล่อยในน้ำน้ำเลย
เออ แม่น เดี๋ยววัน อันนี้ก็เฮ็ดใหม่
ค่ะ
เออมันโศกเพิ่นก็จังเฮ็ดใหม่ อ่ายามโศกก็จังเฮ็ดใหม่ใหญ่กว่าเก่า
บ่
<laughs> กันว่า
มาพูดก็คือพอหาเฮ็ดให้แหน่นี่เพิ่นมาแล้วเมื่อคืนนี้
เฮ็ดหยัง
อ๋อ
เอาก็สั่งผู้เพิ่นเฮ็ดนั่นตัว
แม่นบ่เอาก็อยาก
อ่าสั่งผู้เพิ่นเฮ็ดนั่นล่ะ
ได้น้ำปูอีกเนาะค่ะเนาะ
เออ แล้วล่ะลงไปเอาอยู่หอเพิ่น
บ่
จกเอาอยู่ในไหนั่นล่ะเฮ็ดไว้แล้ว อ่า แล้วแต่ดวงไป แต่ว่าบ่มีผู้ใดพลาดจักคนว่า
เอาเอาไว้กันนะ
ไปจกเอา
ไปยังเกาะ
ไปจกเอาอยู่ในไห
บ่
เออนั่นล่ะ
ผู้ใดตกเอาก็บ่พลาดเลยบ่
บ่พลาดจักคน
บ่พลาดจักคน
ห้าน้อยนี่นั่งเอาซุมื้อห้าน้อยมานั่งเอา
เนี่ยโอ้ย
ย้อน
เนาะ สินั่งเอาห้าน้อยเลยมื้อนี้
ก็ไอ้จกเศร้าจกแรงเขาเจ้าได้ย้อนเอาอีหลีเออ
โอ้ บ่ เอาครับบ่ได้เฮ็ดสูตรแม่นบ่
บ่มีสูตรบ่มีหยังเขาเจ้าจกเอา
บ่มีเดี๋ยวนี้บ่เฮ็ดสูตรแล้ว
เสียงไทย
เสียงไทย
เสียงไทยเอาอย่างเดียวบ่ครับ
เดี๋ยว นั่งเอาแล้วก็จกเอาเลย
กระจก แม่นกระจกเอาอธิษฐานจกเอา
เปลี่ยนใหม่เลย
จับได้เจ็ดหานคือนี่
แต่
เอาสิมีในหันล่ะกระจก
จกถึงเจ็ดหาเลยที่
จกซื้อตัวใดดิ
กระจกถือตัวใดเสียงเบิ่ง
กลับหัวเลยนี่กลับหัว
เก้าป่ะเก้าหาที่
ครับบ่ครับบ่รู้แต่ว่า
แม่นบ่
หกเป็นเก้าที่
แต่ว่าหนึ่งในนั้นนี่สิจกได้อยู่
เอา
สิจกให้ได้อยู่ในหลักนี่ นั่นล่ะ
ก็เอาก็เอาของเฮาเลยบ่
แม่น แม่นเอาเรื่องนี้เลย
อ๋อ เอา
ถ้ามีนี่คือว่ามา ร้อยเปอร์เซ็นต์
มาร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ
อ่า
ไปเสี่ยงเอาเด้ ก็ไปเสี่ยง อยู่หั่นมาหันได้เพิ่นจกหนึ่งได้หนึ่งศูนย์สี่ มันก็มาหลักสี่เขาก็ไปกลับมา
โอ้ ค่ะ
นั่นล่ะเขาเจ้าก็จก
เอาเดี๋ยวจะพาไปจกเบิ่งนะคะท่านผู้ชม
นั่นล่ะ ไปอธิษฐานเสี่ยงเด้ออยู่หอเพิ่นนั่นล่ะ
เนาะ ค่ะ ค่ะ
<laughs> อยู่ในไหนั่นล่ะจกเอาโลดเฮ็ดไว้แล้วเฮ็ดไว้เบิดทุกอย่างทุกแนว
นั่นบ่
ผู้ใดมาก็จกเอาโลดจับเอา
ค่ะ
เสี่ยงอธิษฐานจับเอา
บุญไพ่บุญมั่น
อ๋อ
เออ
วัดไปหลวดที่
เป็นโลกปิงปองตัว
โอ้
<laughs> เออลง ลงไปแล้วลงอันนี้ไว้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าสิไปเสี่ยงเบิ่งอยู่ว่าสิมาใดแน่นี่ อืมมาได้ไงล่ะ
ค่ะ
เอาละเอาซะมันละ
ค่ะ
บ่คือผู้อื่นหรอก บ่คือเขาเจ้าดอก
ค่ะ ก็บ่คือแล้วเนาะปู
เออ
สำหรับเลขปูเพิ่นให้นะท่านผู้ชม
แม่นบ่มันสิบ่ไปตำสำนักใหญ่เขาเจ้าบ่
บ่ตามสำนักใหญ่เขาจะมีเก้าหา
แม่นบ่
เลขมันคนละหม่อง
อืม
นะฮะ
งวดนี้มันคือกันเก้าหามันคือ
อ่า
แต่ว่ามักอยู่ด้วยนี่ปูนี่นี่เพราะว่าหนู
ตามงวดว่าหั่นติ
แม่นบ่
เฮ็ดสูตรปูเด้
อืม
ลกมาให้กัน
อืม
แต่ว่ากำลังลองหาอยู่ว่าสิเป็นได
อืม
หรือสิเป็นนี่บ่
เออไปจกเบิ่ง
อ่า
จกเบิ่ง
เดี๋ยวให้ไปโจกเบิ่งไห้เนาะ
เออ
ไห้ปิงป่องนะฮะ
เออ นะ ดีแล้วลูกหลานมาเยี่ยมมายาม
อ่ะ นี่มันกำลังสั่งอยู่เนาะฮะเนาะ นี่ให้ไปเบิ่ง
ไปเบิ่งนำกันนะครับเฮาสิเสียงไทยเฮาสิจกได้เป็นตัวเลข
เนาะ
ตัวเลขตัวเลข
ผู้ใดโจกกับวิพาทเด้เนาะปูเนาะ
ครับเฮาก็มาถึงหัวปูเลยเด้อ
อือฮึ
พ่อปู่ ศรีสุโธนาคราช อืมขอสวขอลาภมาเด้อปู่เด้อ ญาตะเคียนเด้อ
มาได้นะฮะเนาะ วัด วัด วัดอะไรเนี่ย วัดบ้านคำศรีได้ เป็นขอพร ให้เสียงโชคอยู่นี่ผู้ใดโตผู้ใดก็นั่งจะได้นะฮะเนาะ ขอพร
เฮาก็ทำมาลุ้นนำกันนะครับมาเบิ่งตัวเลข เสียงไทายของเดือนสกาวเพิ่นสิจกให้เฮาเบิ่งนี่ ให้โชคให้ลาภมาเด้อปู่เด้อ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กาเจ้าเจ้าจิตตังอาหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ กายวาจาจิตตังอาหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ กายวาจาจิตตังอาหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ
อะยังมหานาโคอิทิมันติชูติมันโตมิเชกาเลวมะมหานาคังปูเชมิอะยังมหานาโคอิทิมันติชูติมันโต
ยังมหานาโคอิทิมันติชูติมันโต
มิเชกาเลวมะ
มิเชกาเลวะ มหานาคังปูเชมิ
หานาคังปูเชมิอะยังมหานาโคอิทิมันติชูติมันโตมิเชเก
อะยังมหานาโคอิทิมันติชูติมันโตมิเชกา
มิเชกาเลวมะมหานาคังปูเชมิ สาธุเด้อคุณพ่อปู่ศรีสุโธนาคราชผู้เป็นใหญ่ในเมืองบาดาล วันนี้ลูกขอโชคขอลาภ ขอให้ จับ จะแกบเอียงเหรอเนาะปู่
เสียงไทย
ขอให้ ปู่เมตตา
ให้โชคให้ลำ
นะคะ
ให้โชคให้ลาภ ลูกหลานครับ
ท่านผู้ชมทางบ้าน
ท่านผู้ชม
ขอได้เป็นสะพานบุญ
ที่เพิ่นได้เห็น
ขอให้จับตัวใดขอให้
ให้มันถือกให้มันแม่น
เลขออก งวดที่หนึ่งมิถุนาสองห้าหกสี่เนาะค่ะเนาะ ขอบารมีปู่ศรีสุโธ
มันหนุนมานำเด้อปู่เด้อ
ผู้ปกปักรักษา นะคะ โอ้ยหายยังเป็นตัวอย่างแท้ดิท่านผู้ชม
จบ
ให้เสียงโชค
เฮาอย่าไปเบิ่งดิ
เว้ยกับเบิ่งเลยนะบัดหามีหยังอยู่ในนั้น โอ้ย นะคะ
เฮาคือเฮ็ดรูปแบบเดียวกันแท้กองสลากนี่ มันบ่ถือทางอย่างนั้น หนึ่ง
หนึ่ง
มาแล้วหนึ่ง
มาแล้ว หนึ่ง
เอาลงไปอีก อธิษฐานขอกันเลย
มาเบิ่งว่าสกาวเดือนสิจับได้ตัวไหน
สิบสอง
สอง
หนึ่งสอง
เอาไปเสี่ยงซิมซี่แม่สมมติท่ากันหนึ่งสองสองหนึ่ง ในความฝันเพิ่นก็ได้ เก้าสองหนึ่ง เอาอีกตัวหนึ่งเนาะ
สามตัว
สามตัวตัว
จับว่าสามตัวบนนั้น
เนาะ อะไร หก
หกหรือเก้า เก้า
มันบอก
เนี่ย
หก หกตัวนี้ที่
หกไทยตี
แม่นบอกอืมหก
หนึ่งสองหก
หนึ่งสองหกนะคะท่านผู้ชม หนึ่งสองหกเนาะ ใช่ไหมล่ะ นะคะ คิดว่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เดือนสกาวและก็เดือนคนเดิม สำหรับคลิปนี้เข้าเลยที่ขอตัวลาไปก่อนนะคะอธิษฐานเอาเลยนะคะท่านผู้ชม
ครับฝากนำเลยด้วยครับส่องสายฟ้าพารวย กดเลยกดแชร์กดติดตามให้ผมนำเลยด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม สร้างคลิปต่อไปให้มันดีๆให้มันเถือก แห้งๆรอด
อืม
ครับ